เบลถอดรองเท้าอีกแล้วเหรอถอดทุกชั้นเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเต้นแข่งกับเบล
ถ้าอยากติดตามก็ช่วงนี้ผมไปเดินไอคอนสยามบ่อยครับ
มีเจ้าที่อยู่
เออดีแล้วแหละที่ขออนุญาตที่
เป็นผู้หญิง
มีเจ้าที่อยู่เขาบอกว่าชอบมานั่งฟังปิงปองทำเพลง
เป็นไรอ่ะ
ก็สนุกเฉยๆตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ปะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ออฟฟิศเทพลีลาค่ะ นี่ตามนี้เลยมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห
มีโซกูด
บริษัทเขาเยอะมากเลย
Little Monster Mass Social Mass Music
อ่า ก็คืออย่างที่บอกกันนะคะ
อืม
ว่าเราจะมาบุกออฟฟิศพี่ๆเทพลีลายกกำลังก็คือเขามีช่องอะไรคือเราก็มาบุกเขาหมดเลย
ก็คือเราจะมาดูนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาณาจักรเทพลีลาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เอ ออาณาจักรของพี่เหว่งกับพี่เตอร์เขามีอะไรบ้างแล้ววันนี้จะให้พี่ๆเขามาช่วยพาทัวร์ด้วยว่าแต่ละชั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เออ ใช่
แล้วก็ไอรายการที่เราดูกันเนี่ย setting เขาเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกันค่ะไป
โอเคไปเลยดีกว่า
ไปเลย พี่น้อง
เปิดประตู
อ่ะ เริ่มละ มาละ ชั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มพาทัวร์ชั้นแรกก่อน อันนี้ก็คือเป็นรองเท้าเรียงราย แล้วก็แน่นอนนะคะ เราอยู่ในวงการนี้เราก็ต้องนับถือพระพิฆเนศคือไหว้ก่อน รอบหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เขาข้างในกัน
ไปดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยขนมเต็มเลยอะแอบจิกได้ปะ
ไม่ได้น่าเกลียดไปนี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เติร์ดพี่เวงสวัสดีครับ
ไม่ได้หรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ โอ้โห
พี่สบายมากเลย
เออ โอ้ย
วันนี้เพิ่งเปิดคลิปไปว่า วันนี้จะขอมาพาทัวร์อาณาจักรของเทพลีลา
เออใช้อาณาจักร
อาณาจักรเลย มีประมาณที่
เอามันสี่ชั้นเลยนะ
ที่นี่มีสี่ชั้นใช่ไหมพี่เวง
ชั้นนี้เป็นชั้นยกกำลัง
อ๋อ
อืม
อืมชั้นนี้เป็นชั้นยกกำลังที่ทำงานกันนี่ห้องนี้เป็นห้องที่คิด งาน
ห้องนี้คือห้องครีเอทีฟครับ
อืม
พี่ก็จะนอนคิดพี่เติร์ดจะนั่งตรงนู้น
อ๋อ
พี่จะนอน
อ๋อเป็นที่ประจำ
แต่เมื่อกี้พี่เติร์ดพี่พี่เติร์ดก็นอนอยู่นะ
ใช่เพราะว่า
เมื่อคืนเมื่อคืน
ห้องนี้มีการทำครีเอทีฟรวมถึงการเอ่อกินดื่ม
ก็ hang
อ๋
กินดื่ม hang out
hang out อ่าแล้วเมื่อคืน
อ
เมื่อคืนตีเกือบตีหนึ่งตรงนี้ชั้นนี้เราได้ห้องประชุมใช่ไหมน้องๆข้างนอกก็เป็น
กินอื่นเยอะไปหน่อย
editor เป็น
อ๋อ
กราฟิกเป็นอะไรก็ว่ากันไปชั้นสองก็เป็น
อืม
Little Monster
อืม
ชั้นสาม ก็เป็นเทพลีลา
เทพลีลา
Let's Girl ชั้นสี่เป็น
แบบ
เป็นมีห้องอัดเพลงเสียง
เป็นห้องอัดของ
อ๋อ
Mass Music
อ๋
อ่าไอไอ
ชั้นห้า
อ
ชั้นห้าเป็นดาดฟ้าเออไม่ใช่เป็นเป็นท้องฟ้า
ชั้นห้า ใช่ ไม่มีแล้ว
อ๋อชั้นห้าเป็นดอกดอกฟ้า
อ๋อมีแค่สี่ชั้น
มีแค่สี่ มีแค่สี่
ที่ตกลงมึงจะทัวร์ออฟฟิศหรือมึงจะ
เออเออทัวร์พี่นะ
เอ อเออทัวร์พี่ดีกว่ากูว่า
เออ นี่คุยคุยกันเพลินเลยเนาะ
กูว่าเรื่องกูเยอะไปละ
อ่ะให้พี่พี่เขาพาทัวร์ก่อนว่า
พาทัวร์ชั้นหนึ่งก่อน
อ่ะชั้นแรกชั้นแรกมีอะไรสนุกสนุกบ้างพี่พี่เวง
มีใครบ้าง
ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครสนุกมีแต่ทุกคนเครียดกัน
ทำหน้าที่อะไรบ้าง เพราะว่า
อืม
เวลาเราทำงานเราเครียดนะ
อ๋อ
นี่ editor
ตอนนี้งานยุ่งกำลังมีงานคอนเสิร์ตนะ
นี่จากคอนเสิร์ต
จริงเหรอ
เอาเหรอ
พาไปดู
ยังไม่มีใครรู้แต่ตอนปล่อยคลิปเนี้ยก็จะเห็นแล้วแหละเออ
ว่า เมฟเมฟ
เมฟเมฟ
พาร์ตี้คอนเสิร์ต
เมฟมาจากเทพลีลาใช่ไหมแล้วเปลี่ยนทอทหารเป็นมอม้าเพราะมาจาก
อืม
Mass Music มี Apostrophe S มาจาก Let's Girl
มีใครบ้าง
มีทุกคนในเครือครับ
หุยน่าดูจังเลย
บัตรราคา หกร้อยห้าสิบ บาทครับ
เฮ้ย จับต้องได้
ได้ฟังกี่เพลงได้ฟังกี่เพลงยี่สิบเลยเหรอ
ประมาณประมาณยี่สิบ เลย พี่เหม่งประมาณ ห้า นะ
พอแล้ว
ลองห้าเพลงเต้นห้าเพลง
มี sample ไหมพี่ให้พี่เหว่ง sample ได้ไหม
พี่ก็ลอง อ่ะได้
เออ sample sample หนึ่ง
พี่เหว่งขอท่อนเดียวขอท่อนเดียวแบบ
เอาเพลงของเขาได้ไหมเอาเพลงยุคไหน ยุคปัจจุบันหรือยุค
เอาเพลง เอาเพลงของเขาเลย
เพลงที่พี่รู้สึกว่าพี่ทำได้ดีมาก
พี่ทำได้ดีทุกเพลงใจฉันยืนอย่างนิ่ง โต๊ะริม
<laughs> ไม่ใช่
ไปเถอะไม่ใช่รายการร้องเพลง
ๆ อยากดูสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ใครอยาก ต้องไปไปต้องไปที่คอนเสิร์ต
อ๋อต้องไปที่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเมฟนะคะวันไหนนะคะ
สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ
อืมอ๋อ
สิบเอ็ดพฤศจิกายนเอ้ยอย่างนี้ถ้าหนู
ตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้ว ไม่รู้ว่าจะหมดไปหรือยัง
อ่าซื้อบัตรได้แล้วนะคะเฮ้ยแต่ขอถามตรงนี้นิดนึงว่า
จริงหรือเปล่า
เมื่อกี้อะเข้ามาแล้วสะดุดมาก อันนี้คืออันนี้แจกจ่ายหรือว่าไง
ขนมน้องๆแล้วก็พวกเราด้วยเราก็กิน
อ๋อ แล้วอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่ อันนี้คือคือบางทีเราสั่งข้าวแล้วแบบแต่ละคนสั่งฝากด้วยฝากด้วย
เอ่อเวลาสั่งข้าว
ฝากซื้อนู่นฝากซื้อนี่แล้ว บางทีลืมไง ลืมไปจ่ายเขาคืนเขาก็แปะ
อ๋อ
อ๋อ
ไว้สแกนเอา
ตอนแรกเห็นแบบนี้นึกว่าเหมือนแบบเออหรือว่าจ่ายตามศรัทธาอะไรเงี้ยหนูหยิบด้วยได้ปะ
ขาย ได้
ได้
ทั้งแถวเลยปะ
อันนี้น่าเกลียด
อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้น่าเกลียดนะ
อันนี้น่าเกลียดมากด้วย
อ่ะเดี๋ยวกลับมา
ไปชั้นสองเถอะ
ปาตอนนี้ก็เราขึ้นไปชั้นสอง
อ๋อเพิ่งรู้มี product ด้วย
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองนะครับดูชั้นสอง
ก็ที่หลังก็มาโปรโมทได้นะ อันนี้จะเป็นแบบมีบัญชีมีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เพราะหนูไม่เคยมาตรงนี้เลย
เออผมไม่เคยขึ้นมาเลยไม่เคยเข้าไปเลยให้ดูแวบๆเหรอ
เออเอามารวมตรงนี้ ให้ให้ดู เพราะว่าเขาซีเรียสเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบคนทำคอนเทนต์
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
โอเคโอเค
และแต่ว่าชั้นเนี้ยพิเศษอย่างหนึ่งคือมุมขนมตรงเนี้ยจะเหลือ
นี่ได้
แล้วชั้นอื่นก็จะแบบ แบบเข้ามา
อ่ามาขโมยหน่อย
อ่าชั้นนี้ก็จะแบบเออมีที่พักแบบแล้วเป็นห้อง ที่แบบบางทีเราประชุมกันแบบซีเรียสนิดนึงก็จะแบบอยู่ตรงนี้มันจะดูดีหน่อยเป็นเหมือนมีโซฟานั่งนอนได้สบายๆหน่อยอันนี้เป็นของ
อ๋อ
Little Monster ไง
เฮ้ย ไม่ถอดรองเท้าอีกแล้วเหรอ
ขอทุกชั้นเลย
ถอดทุกชั้นเลยเหรอ
อ่าแล้วหาของตัวเองไม่เจออีก
นี่ไงคู่นี้ไงเออคู่ที่เหยียบส้นอ่ะ โอ้
มาแล้วค่ะเรามาถึงชั้นสามแล้วชั้นที่เรามาบ่อยที่สุด
ใช่ใช่เป็นชั้นเทพลีลา
ชั้นเทพลีลานั่นเองครับ
ก็ขึ้นมาก็ขึ้นมาถ่าย
อ๋อเพราะว่าจะมีห้องสตูข้างใน
อืม
เออถ่ายตรงนี้
นี้เนาะ
ใช่ครับ
ป่ะ
ไป
วิชั้นนี้ดูแปลกๆเลยนะคะเขาดูแบบยิ้มแปลกๆอะ
เห็นไหม ยังไงอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะพี่ๆแล้วคือชั้นนี้ก็คือเป็นชั้นของ
อันนี้มีเทพลีลา Let's Girl ครับ
อันนี้ก็มีเทพลีลาเลสเกิ ล
แล้วก็มี
มีเอ้ย
Mass Music
แล้วห้องนี้คือห้องอะไรพี่เหว่ง
อ่ะ พาทัวร์ห้อง
ตอนนี้คือเอาไว้ประชุมไว้ตรวจงานอะไรอย่างนี้ แต่แต่ก่อนพวกเรานั่งกันอยู่ตรงนี้
อ่า
คุยกับนางงามหรือยัง
คุยกับนางงามเหรอ
มีนางงามนะ
อาเบลคุยกับนางงามสิ
ออฟฟิศเนี้ย
วันนี้มันเกิดเอิร์ธ
อ๋อมันเกิดเอิร์ธเหรอ
เอ้ยเอ้ย Happy Birthday
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ทำหน้าไม่ถูก
อ่าวันนี้เอิร์ธเลี้ยงอะไร เอิร์ธจะเลี้ยงอะไรพวกเรา
นี่พี่เหว่งกับพี่เติร์นรู้เปล่าว่าวันนี้วันเกิดน้องเขา
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ก็ถ้าเอิร์ธไม่บอกพี่ไปรู้ได้ไง
อยู่ในตารางไงอยู่ในตารางไหมเหรอ
พี่ไม่รู้วันเกิดใคร
พี่เวง
จำไม่ได้
ถามตรงๆว่าพี่เวงรู้หรือเปล่าว่าความลับออฟฟิศอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบปกติแล้วพวกเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ นี้เขาจะรู้แบบพวกข้อมูลของพนักงานในนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบว่าพนักงานคนนี้เวลาว่างชอบทำอย่างนี้
ไม่รู้นะเอ้า
รู้รู้ อ่ะอย่างนชาอย่างเงี้ยชอบเมาส์แพรชอบไปคอนเสิร์ต
ชอบ เอ่อกับดูลูกค้า
อ่า
อ๋อ
คนนี้คือนักแสดงหลักของที่นี่เหรอคะ
เขาแสดงตลอดเวลา
เขาเป็นนางงามเข้ารอบ
จริงเหรอ
อ๋อ
นางงามที่ไหนคะ
เขารอบมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเขารอบเขารอบสิบสิบเอ็ดคน
ไม่ใช่เข้ารอบไงเธอพูดสิพูดสิ
พี่เติร์ดที่ไหน
น่ะ สิบห้าคนสิบ
ไม่เอาใช่ไหม
ไทยแลนด์เหรอ
ห้าคน
อ่ะไม่อยากพูดใช่ไหม
สิบห้าคนแล้วเดินสับตั้งแต่ตรงนู้นตรงนี้สับขาปั๊บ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 
ไทยแลนด์ งั้นขอสักอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเป็นเกียรติต่อช่องเบล
อันนี้อันนี้สวยไหมสวยไหม
สวยข้างหน้า
อ่าเดินสับให้ดูหน่อยเดินสับให้ดูหน่อยแล้วเดี๋ยวต่อด้วยเบลเลย
ต่อด้วย
เออ
ต่อด้วยเบลเลย
ไป นี่
เออ
เป็นไง
โอ้โห อันแนะนำตัวด้วย
เอ็ม ยู ที สองศูนย์ณัชชา มัญชกร เพชรประพันธ์ค่ะ
โอ้โห
ขออีกที
โอเคโอเคตาเบลตาเบล
นี่ นี่
สวัสดีค่ะ เบลเขมิสลา เอ็ม ยู ที สองสองค่ะ
โอ้ มีใครมีความสามารถพิเศษอีกบ้าง
อ๋อนึกว่าเป็นแล้วเออเออเออ
ไอ้บิวไงบิวเต้นเก่ง
อ่ะเดี๋ยวเต้นแข่งกับเบล
คุณบิวมาสัก step หนึ่งได้ไหม
อุ้ยแย่แย่ละกูจะเต้นไม่ตรงจังหวะ
One one one
สับมากสับมาก
อย่าหยุดร้องดิ
เบลเอาด้วยเอาด้วยเราเต้นด้วยเต้นด้วย
อะไรวะเนี่ย
เบลเหมือนลำไทยเก๊กเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
อันนี้รายการชื่ออะไรนะ
ได้แล้วนะได้แล้วนะคลิป TikTok ไปแก
ราย รายรายการชื่ออะไรนะอันนี้
ยังไม่ได้คิดเลย
เดี๋ยวไปตั้งชื่อให้คนตั้งชื่อเด็ก
เออก็ให้คนตั้งชื่อให้ก็เม้นมา
เฮ้ยแต่ว่า
ห้องนี้มาบ่อย
อ่าห้องนี้
แต่
เอา
คือห้อง
ว่าอะไร
ทำไมโลกเราอะแต่
ห้องคำต้องห้ามครับ
แต่จะบอกว่าแบบพี่ๆทีมนี่คือแบบว่าทุกคนแบบกล้าแสดงออกกันมาก
กล้าแสดงออกมากกว่าพวกพี่อ่ะ
คือจริงๆพวกพี่ไม่ค่อยแสดงออก
ทำไมอะคะ
จริงๆถ้าเอาจริงๆคือ พวกเราไม่ได้อยากอยู่หน้ากล้องนี่คือความที่เรา
อืม
ทำจนชิน
อ๋อ
อยากนอนมากก
แต่รู้ป่าวว่าคนดูอ่ะอยากดูพี่เติร์ดกับพี่เหว่งอะหน้ากล้องมากกว่าเขา enjoy กว่า
ก็สักพักนึงอ่ะ
หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากดู
สักพักหนึ่งสักพักนึง
อ่ะ
อ่ะห้องนี้ก็คือเป็นห้อง
ถ่าย
ต้องถ่ายงาน
ห้องถ่าย
ประจำ
ก็เป็นแบบว่าถ่ายอะไรที่มันไม่ไม่คนไม่เยอะมาก
อ่า
ถ่ายเล็กอย่างคำต้องห้ามเราก็เล่นกันตรงนี้
อื
ถ้าคนเยอะหน่อยก็ไปข้างบน
ม
ใช่
อืม
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนปิดท้ายแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็ก่อนกลับ
ได้
ได้
ชื่นใจชื่นใจใช่ไหม
ต้อง ต้องถอนต้องถอน
ต้องถอน
ต้องถอน
อ่า
อ่า
อ่าไป
ไปค่ะต่อค่ะ นี่ถ่ายอยู่ด้วย
อ๋อโอเค เออไม่เคยเห็นเลย
นี่ห้องดนตรีครับห้องอัด
ขออนุญาต
ชั้นนี้
อันนี้มีมี
มีเจ้าที่อยู่
เออดีนะที่ขออนุญาตมีเจ้าที่อยู่
เป็นผู้หญิง
มีเจ้าที่อยู่ อันนี้เรื่องจริงเป็นผู้หญิง
เอา
แล้วยังไงอ่ะ
เขาชอบเขาบอกว่าชอบมานั่งฟังปิงปองทำเพลง
อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอ
นี่เรื่องจริงอาจารย์อะไรอะอุ่มอิ่มอะไรอะ
เรื่องจริงเปล่าไม่รู้แต่ว่า อ่า
เขามาดู
อืม
อยู่ในช่อง Let's Girl เขาอยู่ที่นี่เขาชอบอยู่ห้องนี้เพราะพี่ปิงปองอ่ะศิลศาสตร์เขาเงียบดี
อยู่ในช่อง Let's Girl เขาบอกว่า ที่นี่เออเขาชอบอยู่ตรงนี้
คือพี่ปิงปองส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้
เข้าไปดูเองแล้วกันนะ
ไม่ขออนุญาตแล้วกูขออนุญาตแล้ว
ก็วันนี้นะคะมาบุกออฟฟิศแล้วก็พอดีว่ารายการคืนครูไปหรือยังถ่ายอยู่พอดีนะคะก็เจอพี่ๆนี่ไอพี่เหว่งไปสัมภาษณ์หน่อย
น่าเครียด น่าเครียดกันอยู่
ขออนุญาตนะคะเป็นเบื้องหลัง
เบลกับจูเนียร์อ่ามา
วันนี้แบบมาบุกออฟฟิศแล้วก็เจอพี่ๆพอดี
นี่บุฟเฟ่
ครับ
ไอ้มาร์ค
ครับ เติ้ลครับ
เติ้ล
อันนี้อาราคาร์ท
อันนี้ อันนี้ อันนี้เจงรับทราบ
เกือบเกือบไม่ทัน
สงกรานต์น้าหนวดมีอะไรก็คือเขาเพิ่งถ่ายเสร็จ
พี่พี่ฝากฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเดี๋ยวไปใส่ให้
ได้ครับ
น้าหนวดกลับมาแล้ว
ถ้าอยากติดตามก็ช่วงนี้ผมไปเดินไอคอนสยามบ่อยครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ติดตามแบบนั้น
ไม่ได้ติดตามแบบนั้นไม่ได้ติดตามแบบนั้น
ผมว่าอ๋อเป็นบุฟเฟ่ Channel ครับ
นะครับ
ผมฝากบุฟเฟ่ Channel ด้วยครับผมขอบคุณครับ
โอ้ฝากรับทราบ production ด้วยครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
มากนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราไปทัวร์มาทั้งหมดสี่ชั้นแล้วนะคะตอนนี้เราก็มานั่งพูดคุยดีกว่าเพราะเหนื่อยแล้วแล้วก็พ่อก็คือหิว
อืม หิวมาก
ใช่ไหม ถามเข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าไหนๆเราก็มานั่งพูดคุยกันแล้วว่าคิดว่าเหมือนแบบว่าในอนาคตเนี่ย
ห้องนี้แม่งร้อนว่ะเต๋อตอบคำถามให้หน่อย
ในอนาคตเนี่ยแบบว่าเทพลีลาอยากให้เทพลีลากับยกกำลังแบบไปเป็นแบบไหนต่อ
ไปไหน
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราอยากจะถอยออกมาจากหน้ากล้อง
อ่า
ให้มากขึ้นแล้วก็ พวกเราอยากมีเวลามากขึ้น
ก็คือตอนนี้มันก็ทุกคนจะเห็นแบบเรามีช่องใช่ไหมช่องเยอะๆมีไปทำไมเยอะๆมันก็คือหุ้นส่วนต่างกันนะ
อืม ตอนนี้มีกี่ช่องนะคะทั้งหมด
เยอะ
เทพลีลา Let's Go บางละมาด Mass Music น้าหนวด
ยก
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 กำลัง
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 อันนี้ก้อนนี้เป็นก้อนก้อนก้อนนี้
Little Monster
หก
Little Monster เป็นอีกก้อนหนึ่ง
หกก้อนเนี้ยพัวพันกันแล้วกัน
พัวพันกัน
อืม
พัวพันกัน
Little Monster มาพัวพันกับเอ่อยกกำลังในในอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
กับก้อนนี้
อืม
อ๋อ
แต่เป้าเทพลีลาเทพลีลาอยากให้วันหนึ่งกลายเป็นช่องที่แบบเราไม่ได้ ต้องหาเงินจากมันขนาดนั้นน่ะ
อ่า
อยากให้มันเป็น
อืม
ใช่ใช่
พื้นที่ที่เราอยากทำอะไร
ครีเอทีฟ
อ่า
ก็ได้อยากถ่ายอะไรกันน่ะอยากเล่นอะไรอยากลองไปที่ไหน
พวกมีเดียอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
มันเปลี่ยนไปแล้วพี่ว่าสุดท้ายเลยอ่ะความสัมพันธ์หรือพันธมิตรในวงการที่เราทำ content creator อันนี้สำคัญ สังเกตว่าพวกเราสมมตินะเราเริ่มมาเจอกันใช่ป่ะเราก็ได้แบบช่องนั้นช่องนี้โดยที่มีกลุ่มฐานไม่ได้ไกลกันมากอ่ะพอเจอกันเสร็จปุ๊บก็เกิดการ collab หมู่ collab เดี่ยว
อืมอืมอืม
กระจายกันเป็นก้อนๆก้อนแล้วเราก็สามารถสร้างคอนเทนต์ที่มันแปลกใหม่กว่าเดิมได้
อืม
อืมก็เสียเท่าไหร่ดีหกสิบ
ก็เสียงอืม ไม่นะพี่ว่าอีกสัก
สี่ปี
สามสี่ปีหน้ากล้องต้องพอละ
โอ้
อยากถามว่าถ้าสมมติวันหนึ่งมันแบบต้องขยายไปใหญ่มากแบบตอนนี้เทพลีลาเนี่ยไม่ใช่อาณาจักรเทพลีลาเป็นองค์กรเทพลีลา
อืมอืม
เอ้ย
แล้วต้องย้ายไปอยู่ในเมืองยอม
ไม่ไป
<laughs> ไกลเหลือเกิน
ไม่ไปถ้าพี่ว่าถ้ามันไปมันคงไม่เป็นแบบมีเดียมันจะเป็น part อื่นน่ะเราไม่คิดว่าเราจะอยู่ในเมืองเพราะในเมืองทำให้รถติด
มันอาจจะไป เป็นเป็นหน่วย
อืมอืม
แต่ออฟฟิศนี่เป็นสิ่งสำคัญนะผมรู้สึกว่าเวลาทำทำงานแบบปกติแล้วเวลาเราทำเวลาทำคอนเทนต์เวลาไม่มีออฟฟิศก็จะแบบคิดว่าแบบสบายเพราะทำคอนเทนต์ออนไลน์จะถ่ายที่ไหนก็ได้แต่
อืม
อืมอืมอืม
มีออฟฟิศสำคัญนะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกว่ายิ่งพอแบบยิ่งทำจริงจังแล้วพอยิ่งมีออฟฟิศมันยิ่งสำคัญแบบทุกคนมันจะได้แบบทำงานได้
มันเหมือนมีความเป็นวินัยขึ้นนิดหนึ่ง
เออใช่เนาะทำออฟฟิศบ้างไหมล่ะเราอะ
เพิ่งทำค่ะไปดูก็ได้นะคะ home tour เป็นแบบว่า home office เล็กๆของเบล
ถ้าสมมุติว่าเทพลีลาเนี่ยหรือว่ายกกำลังเนี่ยต้อง
อืม
collab กับกับ content creator หรือใครก็ได้หนึ่งคนที่ยังไม่เคย collab ด้วยอยาก collab ใคร
อยากอยาก
ไม่ได้
collab กับช่องคัดอะ
ไม่ได้
คัดคือใครครับ
ช่องคัดเป็นช่องเมืองนอก
คัตโตะ
อ๋อ
พี่คัด
อ๋อคัทคัท
collab แล้ว ช่องคัด
อ๋อช่องคัท
โอ้น่าจะ collab กันหลายช่องแล้ว
เยอะแล้ว
ซี ยูที
ซี ยู ทีเป็นช่องเมืองนอก
ช่องคัด
อืมอืม
เขาทำอะไรบ้าง
ที่ มันเป็นคอนเทนต์ที่เขาไม่ได้มี creator ขนาดนั้นแต่ว่าเขา
ไอเดียดี
เขาเอาด้วยเอา
คอนเทนต์
เอาคอนเทนต์เลย
เป็น lead
โอเคก็ประมาณนี้นะคะต้องขอบคุณพี่เหว่งแล้วก็พี่เติร์ดมากๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ที่
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
อนุญาตให้พวกเรามาบุกออฟฟิศนะ
ับ
ได้กันเองกันเองครับ
คะ
อย่าลืมไปบุกออฟฟิศอื่นด้วยนะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแนะเดี๋ยวแนะนำให้พี่พี่ว่าเรารู้จักกันเยอะแยะไปหมดแหละ
โอเค ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณทุกคน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยนะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าอยากให้เราไปบุกออฟฟิศใครอีกแล้วก็อย่าลืมกด
ขอบคุณครับ
subscribe ให้เราด้วยนะคะจะแสนแล้วช่วยหน่อยนะคะช่วยดันหน่อยนะ
ไม่ทุกคนต้องคอมเมนต์บอกให้เบลเขาลงคลิปมากกว่านี้ครับทุก
อุ๊ย
ใช่จะมาทำตามใจตัวเองไม่
คนคอมเมนต์บอกเบลนะ
ไม่ทุกคนต้องคอมเมนต์ว่าอยากดูเบลทำอะไรบ้าง
ได้
คอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากดูเบลทำอะไรแต่ว่าเอาที่แบบเป็นไปได้นะไม่ใช่ว่าแบบมาใส่ชุดว่ายน้ำชัวร์ไม่ได้
ไม่ผมเชื่อเลยไม่มีใครคอมเมนต์ <laughs> อยากดู
อ้าวพอมีคนแบบว่าเฮ้ยอยากจะเห็นพี่เบลแบบลองแบบเอ่อริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากหรอโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย